สวัสดีค่ะ หมายเลข สามสิบสาม นะคะ ซีเกม มุทิตาอ่อนงามค่ะ ปัจจุบันซีเกมอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คณะทางการแพทย์สาขารังสีเทคนิค ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ปัจจุบันซีเกมประกอบอาชีพเป็นนักรังสีการแพทย์ค่ะ แล้วก็เป็น brand ambassador ของสมาคมรังสีเทคนิคแห่งประเทศไทย ปีที่สามแล้วค่ะ ซีเกมนะคะก็ปัจจุบันเป็นนักรังสีการแพทย์อยู่โรงพยาบาลรัฐบาลค่ะ ในจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็เป็นคณะทำงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันค่ะ และซีเกมนะคะก็มีโครงการคือการออกหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ค่ะ กับโครงการออกหน่วยจิตอาสา ซีเกมได้ไปออกหน่วยดูแลสุขภาพประชาชนที่เขาอยู่พื้นที่ห่างไกล ห่างจากโรงพยาบาล เขาที่ไม่สามารถเข้ามาในโรงพยาบาลได้ ซีเกมก็เลยอยากออกหน่วยตรวจเชิงรุกให้ทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างเท่าเทียมกัน เพราะปัจจุบันนะคะมีใครอีกหลายคนที่เขาตกหล่นจากระบบสาธารณสุขไทย ซีเกมอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพของเขาให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่ซีเกมอยากต่อยอด เพราะซีเกมเชื่อว่าเวที Miss Tiffany ค่ะสามารถช่วยโครงการซีเกมให้ต่อยอดได้ เพราะซีเกมอยากตรวจสุขภาพให้ครอบคลุมทุกเพศค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในกลุ่ม Transgender เขาต้องตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และเขาก็ต้องตรวจวัดระดับฮอร์โมนด้วย หลายคนจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม เพราะว่ากลุ่ม Transgender ค่ะ ที่ take ฮอร์โมนนานตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ด้วยโอกาส หนึ่งจุดสองถึงสอง เท่าด้วยกัน ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ซีเกมอยากใช้วิชาชีพและแพลตฟอร์มตรงนี้ค่ะ ให้ความรู้สร้าง raise awareness ให้ทุกคนตระหนักถึงสุขภาพ การ take ฮอร์โมนมีความเสี่ยงค่ะ แต่มันจะไม่น่ากลัวถ้าเรารู้จักป้องกันและดูแลสุขภาพของเรา เพราะเราเกิดมามีแค่หนึ่งชีวิต ซีเกมอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซีเกมทุกวันนี้ซีเกมเป็นคุณหมอแบบว่าให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นเทคนิคการแพทย์หรือว่ายังไงฮะหรือว่าหมอรักษา
ซีเกมเป็นนักรังสีการแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลหน้าที่เอ็กซเรย์คนไข้ปัจจุบันค่ะ แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรังสีผ่านทางช่องทาง TikTok ค่ะ
อ่าอยากจะถามซีเกมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องความรู้เรื่องความสวยไม่ติดเลยนะก็คือดูแบบรู้ลึกรู้จริงอะไรเงี้ยแต่อยากรู้เรื่องอื่น
ค่ะ ได้ค่ะ
ซีเกมมีเรื่องอะไรที่แบบว่าสนุกสนุกและมีความสุขเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ได้ ซีเกมเป็นติ่งค่ะซีเกมชอบนักร้องวงหนึ่งซีเกมอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นขอเต้นสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้เต้นเลยเอาเลย
เอาเลยไหมคะ
โอเค
Oh my lady, she move her body, she move her body, all that the young lady, make me crazy, please come on with me. Got รอแล้วก็จะไม่ เป็นสิ่งที่มีความสุขค่ะพี่ณรงค์
ซีเกม ซีเกมอ่ะ เข้าสู่เรื่องเข้าสู่เรื่องของเราเนาะ
ค่ะ
คือ คือขอขอตอบนิดนึง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเราอยากจะรู้ว่าเอ่อปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาปีสองสี่ ซีเกมเข้ารอบ
ค่ะ
สิบสามคนอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นนะซีเกมมาดีเลยแล้วทำไมแบบถึงแบบว่า ถึงไม่เข้า ลึก
มันเป็นความรู้สึกแย่กับซีเกมมากคือช่วงก่อนที่จะ prelim และ final ซีเกมป่วยด้วยความที่เราไม่เคยประกวดมาก่อนเราไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองการนอนน้อยการพักผ่อนไม่เพียงพอการไม่ได้ทานวิตามินเสริมมันทำให้เราเป็นหวัดง่ายช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูรู้สึกว่า energy เรา drop เพราะว่าเรา แทบจะไม่มีเสียงเลยค่ะก็คือช่วงนั้นคือช่วงประกวด final prelim คือหนูรู้สึกว่าสุขภาพหนูตอนนั้นยังไม่แข็งแรงพอเลยกลับมาปีนี้เพราะว่ารู้วิธีดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่แล้วก็พร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข
สวัสดีค่ะ หมายเลขสามสิบสี่แพมธนภาพุทธหอมจากเด็กโรงเรียนวัดค่ะที่ได้รับทุนให้มาเรียนโรงเรียนประจำจังหวัด แล้วก็ได้โควต้าจนเรียนจบมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นใบเบิกทางที่ทำให้แพมมีโอกาสได้เข้าทำงานในองค์กรต่างชาติ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะจากทางบริษัทให้ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ จากสิ่งที่แพมเกริ่นมาค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการศึกษาเป็นใบเบิกทางที่สำคัญที่ทำให้แพมมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับของคนในองค์กรค่ะ So because of this, I want to give back to the society by supporting the education system, especially in the rural areas where access to technology and A I is still limited. I have done the small activity with my current company as a C S R activity to support education. And I truly have to have an opportunity to continue this activity with the MissTiffanyUniverse Organization. ขอบคุณค่ะ
When you say education, what specifically are you talking about? Because education is a very wide range of topics.
Yeah, I would like to specific on the education in the rural area because I could see that talented people exist everywhere, but opportunity does not. I have seen many capable children, they are not, uh, uh, they are not limited by their ability, but by the access, access to teacher, resources, and even the guidance. So to invest in rural education is an opportunity to create equal chances and unlocking potential that can benefit to the whole society or organization.
Sounds great. Sounds very beautiful. Sounds very respectable. But again, how, what is the mechanism? And they are already going to school. So are you gonna be giving them extra workshops when they don't have access to teachers? How are you going to put the teachers in school? Like, what is the mechanism that you are
So first of all, I
proposing?
I think that I'm just create some campaign about the uh, social that because I'm from the rural area that specific is about the province that they have issues about the family, so they will not have a concentrate about the education. So I'm as a Miss Tiffany, I wanna use my voice to advocate the empowerment of education. For example, try to be the education for in a school to be the comfortable as a campaign for the um, a comfortable for the students in the rural area.
อ่าขอโทษนะคะพี่อาร์ตมองว่าคือจะถ้าทำแค่แคมเปญอย่างเดียว
ค่ะ
คือจริงๆแล้วหนูมีประสบการณ์ตรงจากปัญหาที่หนูพบเองเพราะหนูเป็นคนที่มาจากชนบทและได้รับโอกาสใช่ไหมคะที่หนูเล่ามาว่าหนูผ่านจากโรงเรียนวัดมาเข้าโรงเรียนในเมืองจากโรงเรียนในเมืองได้ไปเรียนต่อได้ทุนแต่ยังได้นู่นนี่นั่นอีกใช่ไหมที่หนูบอกว่าคือจริงๆแล้วหนูมีซอสที่ดี
ค่ะ
ในการที่จะเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองถ่ายทอดให้กับคนอื่น พี่อยากให้หนูพิจารณาโครงการของหนูให้ลึกขึ้นเป็นคำแนะนำนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วการที่มีแต่แคมเปญแต่ไม่มีวิธีการปฏิบัติ และไม่มีตัวอย่างที่ชัดเจน แต่ตอนนี้หนูมีตัวอย่างที่ชัดเจน แต่ถ้าหนูมีวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจนด้วย อาจจะทำให้โครงการของหนูน่าสนใจนะ ถ้าหนูได้ไปต่อหนูต้องคิดให้ดีกว่านี้ โอเค ขอบคุณค่ะ
เรามีคำถามนิดนึงขอถามนิดนึงสิน้องน้องมี trauma หรือเปล่าจริงๆสิ่งที่หนูเขียนนี่มันดูเหมือน trauma นะในเรื่องความเหลื่อมล้ำของชนบทกับเอ่อเรื่องของเมือง
คือ
คืออะไรอ่ะคือคือเรารู้สึกว่าคุณพูดเรื่องนี้เยอะมากมันเป็น trauma หรือเป็นอะไรอ่ะ
จริงๆไม่ใช่ความมากค่ะคือแฟมอยากจะให้เห็นว่าคือจากที่ชนบทนะครับพอแฟมเข้ามาเรียนที่โรงเรียนในอ่าในเมืองแฟมมองว่าสิ่งที่โรงเรียนในเมืองให้อะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรของครูอย่างเช่นในต่างจังหวัดนะคะครูหนึ่งคนสอนในทุกๆวิชาอันนี้เราจะมั่นใจได้ไงว่าครูอะให้ความรู้ของเด็กนักเรียนอะถูกต้องจนแฟมได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนประจำจังหวัดเขาก็จะ specific กันเลยว่าครูหนึ่งคนสอนแต่ละหนึ่งวิชาเพราะฉะนั้นนะคะความรู้ที่ได้อะมันก็ค่อนข้างที่จะตรงตามจุดที่ในอนาคตเราสามารถที่จะใช้ความรู้ตรงเนี้ยไปต่อยอดได้ค่ะจริงๆไม่ใช่โทรมากค่ะแต่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการศึกษาที่แฟมประสบพบเจอมาทั้งสองแบบทั้งในชนบทแล้วก็ในเมืองค่ะ
คือถ้าถามตรงๆนะเราเราเข้าใจสิ่งที่คุณพูดนะแต่ว่าสิ่งที่คุณเขียนในนี้มันมันมันภาษาในนี้มันมันอาจจะทำให้เราแบบ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ negative ไปนิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวไปหาวิธีในการปรับปรุง
โอเคเนาะในการพูดนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับหมายเลขสามสิบ